Gen C Reporter วันนี้ชวนไปทำความรู้จักกับวัฒนธรรมการซอแรงนะครับหรือว่าการร่วมกันลงแรงช่วยกันของกลุ่มเกษตรกรอำเภอเมืองภูเก็ตเขาชวนกันปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตรและแชร์ประสบการณ์กันโดยจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปแปลงเกษตรของแต่ละคนนะครับติดตามเรื่องนี้จากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ
ยุคนี้หากใครต้องการแรงงานช่วยทำสวนทำไร่ การจ้างน่าจะเป็นคำตอบที่ใครๆคิดถึง แต่วันนี้ที่บ้านพอเพียงภูเก็ต เจ้าของบ้านได้มีโอกาสต้อนรับผู้คนที่มาร่วมกันซอแรง ปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตร ผ่านกิจกรรมที่สมาชิกทำร่วมกันเรียกว่า ซอแรง
อ่ามันเป็นการเรียกว่าร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องชาวกสิกรรมธรรมชาติ เพื่อที่จะทำให้งานเนี้ยสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ด้วยความร่วมแรงร่วมมือกันนะครับ ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าพวกทุกท่านได้มาช่วยกันทำเนี่ยเขาเรียกว่า ทำได้ทำให้ได้งานได้งานแล้วก็เราไม่เหนื่อยมากแล้วเรายังมีความสุขกับการทำตรงนี้ด้วยครับ
การซอแรงนะคะ มันก็คือเป็นภาษาทางภาคใต้ สำหรับ ภาคอื่นนะคะเขาก็จะใช้คำอื่นๆ เช่นคำว่าออกปากนะคะ หรือว่าคำว่าลงแขกนะคะ หรือว่าเอามื้อนะคะ ส่วนภาคใต้เราใช้คำว่าซอแรง มันก็จะเป็นการที่พวกเราเนี่ยมาแสดงพลังนะคะ มามาร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำงานนะคะ ให้กับเจ้าบ้านนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีการลงไปที่แปลงพื้นที่ของเจ้าบ้านนะคะ เพื่อจะร่วมกันพัฒนานะคะ งาน
การซอแรงของคนกลุ่มนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายครั้งแล้ว โดยจุดเริ่มต้นเกิดจากการเข้าร่วมการอบรมทำการกสิกรรมธรรมชาติ ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติอันดามัน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หลังจากนั้นหลายคนได้เริ่มทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเอง โดยได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่สนใจใกล้เคียงกัน
เราเราได้ความรู้ในการซอแรง เราได้ทำงานได้ลงมือทำลงมือทำจริง แล้วก็ได้เห็นภาพว่าเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ ได้เพื่อนนะครับ ได้มิตรภาพ ได้ ได้การแชร์แชร์ไอเดียต่างๆ ร่วมกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นความสุขที่มาจาก หยดเหงื่อนะครับ แต่ทุกคนมาด้วยความตั้งใจนะครับ แล้วเราได้มิตรภาพกลับไปด้วยครับ
การซอแรงทำให้ได้แลกเปลี่ยนความรู้การทำการเกษตรกับคนอื่นๆ และที่สำคัญ ความลับที่ซ่อนอยู่ของการซอแรง คือความสุขใจที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และนั่นมีส่วนช่วยให้เกิดความงอกงามของพืชพันธุ์การเกษตรในภูเก็ต และงอกงามในจิตใจผู้คน